ฝนตก ทั้งฝนทั้งลม ตั้งแต่พิษโลกออกมา มาเป็นช่วงๆตลอดทาง ฝนตกก็ ลมเย็นดีเนาะ ก็ เสร็จไปนะ สำหรับงาน ที่ผ่านมา ครูบาอาจารย์ก็ มากันเยอะ ทั้งญาติโยมมาจากหลายจังหวัด บางคนมาจากกรุงเทพจากกระบี่จากเชียงใหม่ เรียกว่าทั่ว ประเทศนะนะ ตาเตรียมงานอยู่หลายเดือน โยมมีโยมมาถาม เหนื่อยไหม คำถามนี้พระอาจารย์น่าจะโดนบ่อยที่สุดนะ ท่านเหนื่อยไหม เหนื่อยแต่รู้สึกว่ามีความสุขนะ บอกกับญาติโยมเข้าไปว่าเออเหนื่อยแต่ว่ามีความสุข ปลาบปลื้มปีติเนาะ โดยเฉพาะวันที่ ฉลองกัน ในช่วงเจริญพุทธมนต์นี่ อยู่เฉยๆ น้ำตามันก็จะไหลออกมานะ รู้สึกปลาบปลื้ม คิดถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านอบรมสั่งสอนมานะ มันแวบๆไปเห็นครูบาอาจารย์ที่ท่านเหน็ดเหนื่อยมา อันนี้มันก็คือเป็น ผลนะเป็นผลของการ ทำงานเป็นผลของบุญพูดง่ายๆนะ บุญมันส่งผล มีผลเต็มที่ของมันนะ คนเราถ้า กรรมดีส่งผลก็ได้รับผลที่ดี ถ้ากรรมไม่ดีส่งผลมันก็ได้รับผลที่ไม่ดี เป็นความทุกข์ ผลของกรรมชั่วคือความทุกข์ ความทุกข์กายทุกข์ใจ ไม่สบายกายไม่สบายใจความคับแค้นใจ นี่เป็นผลของกรรมชั่ว การที่เราสั่งสมความคิด การกระทำคำพูด บ่อยๆมันก็เป็นผลขึ้นมา นะแต่ตรงกันข้ามทีนี้ถ้า การกระทำที่มันมาจากผลดี ไม่ว่าจะเป็นการคิดดีการพูดดีการทำดี ก็กลายเป็นผลดีขึ้นมา ผลของความดีคือความสุข ความสุขที่ สุขจากการมีทรัพย์ จากการใช้ทรัพย์ จากการไม่เป็นหนี้ ความสุขทางโลกนะ เป็น โภคียสมบัติเป็นความสุข ที่ฆราวาสพึงมี แล้วก็มีความสุขภายใน สุขจากการที่จิตเป็นปกติ จากการที่มันไม่ฟุ้งซ่าน จากการที่มัน คิดลงปรงตก นี่ก็เป็นปัญญาอย่างหนึ่งเป็นความสุขอย่างหนึ่ง ก็เรียกว่าปัญญาสุข มันจะมีฌานสุขกับปัญญาสุขนั่นแหละ ไอ้กามสุขนี่เราก็เจอกันมาเยอะนะ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อันน่าใคร่น่าพอใจที่เราวิ่งวนแสวงหากัน อันนี้มันเป็นกามสุข เป็นความสุขที่มันร้อนรนนะ กามสุขท่านว่ามันเป็นสิ่งที่มันต้องประคับประคองไว้ ต้องแสวงหา อันนี้เป็นกามสุข กามสุขมันเป็นความสุขชั่วคราว เป็นความสุขที่ มัน ฉาบฉวย อันนี้ สิ่งที่เราพึงมีก็คือตัว ฌานสุขกับปัญญาสุข เป็นความสุขที่มันขั้น เลยตามองเห็นเป็นความสุขภายในของเรา ความสุขสงบจาก สงบจากอารมณ์สงบจากความชอบความชัง ความฟุ้งซ่านความง่วงเหงาหาวนอน ความลังเลสงสัย ถ้าจิตเรามันสงบ กับสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยมัน มันจะเจอความสุขอีกขั้นหนึ่ง นี่ก็เรียกว่าเป็นฌานสุขนั่นแหละ แล้วความสุขขั้น สุดยอดก็คือตัวปัญญาสุข ตัวปัญญาสุขเป็นความสุขที่เราจะให้เราอยู่กับโลกได้ อยู่กับธรรมได้อยู่กับโลกได้ นั่นไม่ได้แยกโลกแยกธรรมนะ ดังนั้นคนเรานี่เมื่อ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดีส่งผลก็ล้วนแล้วแต่มีเหตุมีปัจจัยของมันนะ อย่างเราที่ต้องไปเจอใครที่ต้องไปทำอะไร มันมันคือความพอดีของมัน ความพอดีของบุคคลของเหตุการณ์ของสถานที่ ฉะนั้นนี่ พวกเราก็ทำอะไรไม่ได้ถ้าจะว่าไปแล้ว ชีวิตมันคือเรื่องของการเรียนรู้และการยอมรับมัน อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับฝึกฝนตัวเอง ฝึกฝนยังไงก็ฝึกฝน เวลาที่เราเจอความสุขความทุกข์ที่มากระทบนี่แหละ อันนี้คือข้อที่เราพึงฝึกฝน นั้นความสุขบางครั้งนี่มันก็เหมือนกับเราทานข้าว เราทานข้าวมันก็ไม่ใช่ว่าเราทานแล้วมันเสร็จเลยนะ ถ้ามันทานเสร็จแล้วเสร็จเลยมันก็น่าจะดีเนาะไม่ต้องลำบาก ที่ต้องหุงหาอาหาร ที่ต้องกินเช้ากลางวันเย็น เป็นเรื่องลำบากมากกับการกิน แต่ปัญหาคือมันไม่จบ ร่างกายมันต้องการสองมื้อสามมื้อ นั่นคือปัญหาที่มันไม่จบ แต่ว่าสิ่งที่ ใจเรานี่มันฝึกให้มันจบได้ ฝึกให้มัน ไม่มีความอยากเหล่านั้นได้ ฝึกยังไงล่ะก็ ฝึกเอามันออกเอากิเลสออกจากใจนั่นเองนี่แหละ ที่มันทุกข์เพราะมันเห็นมันเป็นกลุ่มก้อน เห็นมันเป็นเรื่องราวเดียวกันนะ ถ้าเราเห็นมันแยกส่วนกันได้มันจะไม่ไปรวมกัน มันก็อยู่ส่วนมันนั่นแหละ เราก็อยู่กับเรา นะ มันก็มีของมันอยู่อย่างนั้นมีมาหลายกับหลายกันแล้ว เราไม่ได้มีหน้าที่ไปละกิเลสที่ไหนหรอก มันก็อยู่ของมันอย่างนั้น ความวุ่นวายความฟุ้งซ่าน เพียงแต่ว่าตัวปัญญาสุขมันจะเข้าไปเห็นกระบวนการ ของสิ่งเหล่านี้แหละ ของเรื่องราวของ ความสุขความทุกข์ที่มันมีมานะ ฉะนั้นในเมื่อเราล่วงการผ่านวัยกันมามากเนี่ยเราก็ สิ่งที่เราจะเพิ่งมีก็คือตัวปัญญาสุข ก่อนที่จะมีปัญญาสุขเราก็หาตัวสมาธิสุขตัวเองให้มัน เจอก่อนให้มันมีก่อน บางคนบางคนก็เจอสมาธิสุขก่อน เจอฌานสุขก่อน ตัวฌานสุขสิ่งเหล่านี้เป็น จะเรียกว่าบุญเก่าก็ได้เป็นสิ่งที่เราฝึกฝนกันมานี่แหละ ฝึกฝนกันมาของเก่าเรานี่มันก็ไม่ได้หายไปไหนหรอก นะมันก็มีของมันอยู่อย่างนั้นแหละ เพียงแต่ว่าบางทีเราไม่เห็นมัน ที่ไม่เห็นไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะ ที่ไม่เห็นแต่เพราะว่าตามันยังเข้าไม่ถึง ตาปัญญามันบดบังเอาไว้ มันเข้าไม่ถึง เพราะใจเรามันมี จอกแหนมีตม มีเปลือกกามหุ้มเอาไว้เยอะ ก็เลยไม่นิ่ง ครูบาอาจารย์ท่านเคยเทศให้ฟัง สมัยขึ้นไปเสาเดียว ท่านว่าจิตคนเราถ้าจะนิ่งเหมือนกับเอาน้ำในบาตรนี่แหละท่านว่า เหมือนกับเอาน้ำใส่บาตรเนี่ยมองลงไป ถ้าน้ำมันนิ่งเราจะมองเห็นก้นบาตร มองเห็นก้นบาตร แต่ถ้าน้ำมันไม่นิ่งมันมีอะไรปกคลุมจอกแหนอะไรอยู่มันก็มองไม่เห็น นั้นใจคนเราก็อย่างนั้น ตัวสมาธิสุขที่เราจะพึงมีนะ ก็คือจิตมันไม่ได้ฟุ้งซ่านไปในอารมณ์มากมายนัก มันอยู่แค่อารมณ์สองอารมณ์ อยู่กับลมหายใจบ้างอยู่กับตัวเองบ้างรู้จิตเท่าทันตัวเองบ้าง ซึ่งการปฏิบัตินี่มันก็ทำได้ทุกเมื่อทุกเวลา ไม่ว่าเราจะนั่งอยู่จะยืนจะเดินจะนอนก็ตาม จะเหยียดจะคู้ อยู่กับตัวเองให้ได้ ถ้าอยู่กับคนอื่นมันวุ่นวาย อยู่กับ ความกังวลฟุ้งซ่านอยู่กับลูกกับเมียกับม้ากับแมว เอาจิตไปฝากไว้กับคนอื่น มันจะหาความสุขสงบจากที่ไหน มาให้ตัวเอง มันก็ไม่เจอความสุข นะนั้นความเหตุของความสุขคือความสบาย กายใจเราที่มันสบาย จิตให้ผ่อนคลายกาย กายให้พอดีว่า หิวก็กินง่วงเราก็นอนร้อนเราก็อาบน้ำเห็นไหม อันนี้คือความสบายกาย ทำให้มันพอดี ไม่ได้หักโหมหักห้ามอะไรมันมาก ไม่ต้องไปทำอะไรมันมากเพียงแต่ว่าเฝ้ารู้เฝ้าดูมันเฉยๆนี่แหละ อย่าให้มันห่างจากฌานท่านว่า อย่าให้มันห่างจากความเพ่ง ฌานนะแปลว่าการเพ่ง เพ่งคืออะไรคือเพ่ง เพ่งดูกายดูใจเรานี่แหละคือระลึกรู้อยู่มันดูมันอยู่ เห็นมันอยู่ อะไรที่มัน ตามใจตัวเองไปในทางเสื่อมอย่างเงี้ย เราก็หักห้ามมัน ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งการเพ่งในแต่ละวัน อันนั้นนี่ฝ้าสร้างฐานให้ตัวเองอย่างนี้ก่อน ยิ่งอารมณ์เยอะก็ยิ่งฟุ้งซ่านเยอะ ไม่ใช่ฉลาดเยอะนะ บางทีเราก็ติดว่าเออความคิดเยอะนี่ดี มันฉลาดว่ะคิดวิจัยเยอะๆฉลาดนะนี่ ที่จริงมันก็เป็นฉลาดใน เรื่องของโลก ฉลาดในทางที่มันไม่พาให้พ้นทุกข์ ฉลาดในทางทุกข์นะไม่ดี ถ้าฉลาดในทางไม่ทุกข์นี่ก็คือ จิตมันหยุดฟุ้งซ่านได้ หยุดความคิดได้ แต่ว่าธรรมชาติของจิตนี่มันต้องมีอารมณ์ตลอด มันไม่ใช่ว่ามันหยุดได้หรอกมันต้องมีอารมณ์เป็นที่อยู่ แต่ว่าเราก็หาอารมณ์ที่มันเป็นความจริงให้มัน ความจริงคืออะไรความจริงคือทุกข์ยังไง นี่คือความจริง ความจริงคือการเปลี่ยนแปลงความจริงคือความแก่ความเจ็บความตายอันนี้ความจริง ไม่ใช่ความสุขนั่นคือความจริง ความสุขบางทีเราก็หลงในเวทนาเฉยๆหลงว่ามันสุขหลงว่ามันทุกข์ หลงหลงทุกข์หลงสุขไป แต่ถ้ามันเห็นความจริงของมันนี่มันจะหยุดได้ หยุดคือการที่มันยอมรับ จากฌานสุขเป็นเหตุใกล้ปัญญาสุขก็เกิดทีนี้ ปัญญาสุขก็คือใจที่มันยอมรับความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเบื้องหน้าได้ อย่างนั้นเราก็จะทุกข์เป็นเด็กก็ทุกข์อย่างเด็กนี่แหละเป็นเณรก็ทุกข์อย่างเณรเนาะ นั่งคอพับคออ่อนอยู่นี่ วันนี้ก็สึกไปเรียบร้อย มีอยู่เจ็ดองค์ ก็สึกไปเรียบร้อยแล้วห้าแล้ว ตอนแรกว่าจะอยู่นานๆ เจอกิเลสรุมเร้าหน่อยก็ไปเพื่อนชวนไปก็ไป ไปม่วนกัน มันอยากม่วนได้เนาะใจมันอยากม่วน อยากวิ่งเลาะ อยากเล่นอยากกินอยากนอน ม่วนอย่างนั้น นะ ในความคุ้นชินของมัน จิตก็วิ่งไปของมันอย่างนี้แหละ ถ้าเราวิ่งตามมันอย่างนี้ก็ไปตามมันเรื่อยๆ เป็นพระก็ทุกข์อย่างพระ เป็นโยมก็ทุกข์อย่างโยม อย่างวันเมื่อวานเพื่อนมาหา มาจากเยเมน เป็นชาวมุสลิมนะ อยากสนใจอยากจะฝึกสมาธิ เป็นรุ่นน้องที่เรียน ที่ด้วยกันที่อรังกบาต จบเพิ่งจบด็อกเตอร์มาปีสองปีเนี่ยมั้ง ชีวิตเขานี่ลำบากอยู่ในเมืองสงคราม นะต้องต่อสู้ดิ้นรนต่างๆก็ ไปยังไงก็ไม่รู้ไปอยู่กับคนไทยอยู่ที่โน่น แกก็อยู่ตามภาษาน่ะนะ ก็สอนฝึกให้ทุกอย่าง เพราะว่าเขาก็ไม่ได้รู้ขนบธรรมเนียมอะไรอะเนาะ เออบางทีก็ต้องบอกกินแล้วก็ต้องรู้จักล้างจานด้วยต้องบอกเขาทุกอย่างนะ ก็ต้องรู้จักปัดกวาดด้วยอย่างเนี้ย ไปอยู่กับพระไทยอยู่กับคนไทย นะเขาก็ไม่ได้มีปัจจัยอะไรมากอย่างนี้นะ แกก็ฝึกไปอย่างนั้นแหละ ฝึกอยู่ยังไงกินยังไง สอนภาษาไทยให้ตั้งหกเดือน ห้าหกเดือน สอนกอเอ้ยกอไก่ขอไข่ในเล่าให้นี่แหละ ก่อนที่เขาจะ มา พอมานี่มีรู้จักรุ่นพี่อยู่เขาก็ให้มาสอนที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง มาสอนแกก็บอกว่าก็ ต้องเซ็นลายเซ็นทุกวันเข้าออกเข้าออก แต่สอนไปสอนมาก็สอนอยู่สี่ห้าเดือน นะไม่จ่ายค่าแรงค่าสอนให้ จ่ายให้แค่ อาทิตย์หนึ่ง เขียน article ได้สิบกว่าเล่ม เขาก็ไม่ให้ค่าจ้างอะไรก็ ตัวเองก็ต้องหาเช้ากินค่ำทำวีซ่าอะไรก็ยาก เป็นคนต่างชาตินะเนาะ อยู่ลำบาก ต้องเครียด เครียดก็จะไปฟ้องศาลจะไปฟ้องตำรวจก็ลำบากอยู่ สุดท้ายก็ออกจากที่นั่นมา ก็ห้าปีหกปีแล้วมั้งไม่ได้เจอกัน มาถึงก็เมื่อวานก็เลยพูดให้ฟังว่าเออดีแล้ว ไม่ได้มาเจอกัน นั้นถ้าเรามาเจอกันเนี่ยเราควรนำความสุขมาหากัน อดีตเราก็ไม่สามารถไปแก้ไขได้แล้ว ก็บอกเขาอะนะ เรามาอยู่กับปัจจุบันดีกว่า อนาคตก็ช่างหัวมันเถอะมันยังไม่ได้เกิดขึ้นดอก นั้นเอาความสุขมายิ้มให้กัน ก็พูดคุยกัน นะก็ให้หนังสือธรรมะไป ตอนนี้สอนอยู่ที่นครสวรรค์นะ ก็ เห็นว่าจะสมัครเรียนที่มน.นะ เรียนวุฒิที่มันสามารถที่จะสามารถสมัครทำงานได้เพิ่ม เขาก็แสวงหานะแสวงหาในการฝึกฝน เพราะเรื่องความทุกข์เนี่ยมันไม่มีเพศไม่มีวัยหรอก เด็กก็ทุกข์อย่างเด็กผู้ใหญ่ก็ทุกข์อย่างผู้ใหญ่ อิสลามก็ทุกข์อย่างอิสลามพุทธก็ทุกข์อย่างพุทธนี่แหละมันไม่ได้แตกต่างกันนะ อย่าไปคิดว่ามันจะดีขึ้นจิตเราถ้ามันไม่ได้ฝึกเนี่ย มันก็ยัง เป็นของมันอยู่อย่างนั้น เราเป็นยังไงเราก็จะเป็นอย่างนั้นมันก็จะเป็นอย่างนั้น เคยนั่งหลับยังไงก็นั่งหลับอย่างนั้นก็เหมือนเดิม จะบวชจะสึกก็ไม่เห็นพัฒนาขึ้น มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร กิเลสมันไม่ได้กลัวผ้าเหลืองไม่ได้กลัวผ้าขาวที่ไหนนะ มันกลัวคนที่ฝึกฝนมันนี่แหละสำรวมจิตตัวเองนะว่า ทำจิตของเราให้มันนิ่งเหมือนน้ำในบาตร ที่ครูบาอาจารย์สอน เหมือนน้ำในบาตรที่มันตั้งไว้นิ่งๆนี่ มันจะมองเห็นก้นบาตร จิตเราถ้ามันนิ่งๆอยู่มันก็จะมองเห็นตะกอนที่มันอยู่ในใจเรา ตะกอนในใจมันเป็นอนุสัยมันก็จะโผล่ขึ้นมาทำงาน มันทำงานแล้วก็มีหน้าที่ในการเอามันออกแค่นั้นเอง ก็ตักมันออก การตักออกก็คือรู้เท่าทันมันนั่นแหละ มันเกิดขึ้นมันก็ดับไปแล้ว ตอนไหนดับไปแล้วมันก็ไม่เกิดขึ้นอีก อย่าไปคิดว่ามันจะเป็นก้อนเดิมที่เกิดขึ้นอีกกิเลส มันก็อ่อนใหม่แหละขึ้นมาขึ้นมา อันนี้ปัญญาสุขมันจะเกิดขึ้น นั่นแสดงว่าถ้ามันยิ่งฟุ้งมากเท่าไหร่ทุกข์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ก็แสดงว่าวิบากกรรมในส่วนอกุศลก็ให้ผลอยู่ นะพอมันให้ผล มันก็หมดไปเท่านั้นเอง ยิ่งให้มากก็ ยิ่ง รู้มาก ยิ่งให้มากก็ยิ่งฉลาดมากนะ แต่ว่าเราจะเสียเปรียบตรงที่ว่าเราไม่รู้หลักนี่แหละ ถ้าเราไม่รู้หลักเอากิเลสออกจากใจเรานี่อยู่ไหนก็ทุกข์ นะจะเป็นโยมก็ทุกข์จะเป็นพระก็ทุกข์ มันไม่ได้สมหวังดั่งใจหรอก อันนั้นนี่เราต้องรู้จักวิธีการเอากิเลสออกจากใจเรา ให้ได้ ให้มันเห็นว่า ว่ากายกับใจเนี่ยมัน ไม่ใช่อันเดียวกันมันเกิดดับเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่เรามันควบคุมไม่ได้ มันเข้าใจอย่างนี้ หรือว่ากิเลสเกิดขึ้นเราก็ไม่เอากิเลสมาเป็นของเรา ก็เห็นมันเกิดนั่นนะ เหมือนกับเสียงนกร้องเหมือนกับฝนตกฟ้าร้องนี่แหละ เราจะไปห้ามมันได้จากที่ไหนเรา อยากตกมันก็ตกมันอยากร้อนมันก็ร้อนใช่ไหม เหมือนกัน วันเวลาเนี่ยดวงอาทิตย์จะขึ้นจะตกมันก็ธรรมชาติของมันหมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้ ชีวิตของเรานี่ท่านจึงบอกว่ามันอยู่ด้วยความทุกข์ มันคือการเปลี่ยนแปลงมันคือทุกขสัจ พระพุทธเจ้าท่านก็เห็นทุกข์นี่แหละก่อน ท่านไม่ได้เห็นสุขมาก่อนซะที่ไหนนะ ทุกข์ คือสัจจะ คือความจริง ที่ประเสริฐที่ คนฉลาด คนตายก็เพราะทุกข์ คนนี่จะพ้นจากการตายก็เพราะทุกข์เหมือนกัน นะนั่นมันอยู่อันเดียวกัน อย่าไปวิ่งหนีมัน ดูศึกษาเข้าไป ทุกข์ให้มันพอ พอทุกข์พอแล้วมันก็จะเลิกทุกข์ทีนี้ ไม่มีใครว่านั่งอยู่เฉยๆแล้วก็มันเจอความสุขขึ้นมาดอก มันก็ต้องผ่านทุกข์กันมาทั้งนั้น จะมากจะน้อยก็ สติปัญสติปัญญาไต่ตอง ขึ้นมา งั้นก็ ศึกษาเรียนรู้มันไป แบกไปแบกมาอยู่นั่นนี่ พวกเราแบกคัมภีร์กันแบกกายแบกใจกันมา ไม่ได้สิ่งที่เราต้องไปแสวงหาที่ไหน แสวงหาในใจเราเนี่ย แสวงหาในความทุกข์ที่มันเปลี่ยนแปลงให้เราเห็นเนี่ย นะ นี่คือของแท้ ทุกข์ของแท้คือที่กายที่ใจนี่แหละ ถ้าเราไม่เห็นกายไม่เห็นใจก็ไม่เห็นธรรมไม่เห็นทุกข์ ทิ้งกายทิ้งใจได้เมื่อไหร่มันก็ทิ้งทุกข์เลิกทุกข์กับมันนะนะ อิสระ จิตเป็นอิสระกับสิ่งเหล่านั้น นั้นเราอย่าไปถือมันไว้ เวลาที่มันเป็นความทุกข์จรเข้ามา ความทุกข์จรกับความทุกข์จริงมีสองอย่าง อารมณ์ความคิดความรู้สึกอันนี้เป็นความทุกข์จร ความทุกข์จริงคือความเสื่อมความแก่ความเจ็บความตายนี่แหละ มันจริงตรงที่ว่า มันเป็นจริงๆของมันอยู่ทุกขณะ ฉะนั้นเนี่ยบางทีเราก็ชอบแบกความทุกข์จรเอาไว้ มันเคยทุกข์มาแล้วมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วก็ไปแบกมันมา แบกว่านี่คือเราทุกข์เราเป็นทุกข์ขึ้นมา เขาเรียกว่าเป็นคนชอบแบก ชอบแบกทุกข์ชอบยึดทุกข์มันก็ไม่พ้นทุกข์นะ งั้นจิตเราต้องฉลาดขึ้นมา นี่แหละเบื้องต้นก็ต้องหา ฌานสุขให้มันเกิดขึ้นกัน พอฌานสุขเกิดปัญญาสุขก็เป็นขั้นๆไป นะ อันนั้นสำรวมใจตัวเอง ให้มันนิ่งเหมือนกับน้ำในบาตร ที่มัน มั่นตรงคงที่ แล้วก็จะเห็นฝุ่นเห็นตะกอนในก้นบาตร ในก้นใจของเรา พอเห็นแล้วมันก็จะรู้สึกว่าเออมันฟุ้งมาก มันทุกข์มาก ที่จริงแล้วนะถ้าเราเห็นอย่างนั้นนะดีแล้ว เห็นมันทุกข์มันดี มันจะแตกต่างกันกับที่เราเป็นทุกข์ เพราะถ้าเราเป็นทุกข์มันจะไม่เห็นทุกข์ ถ้าเราเห็นทุกข์มันจะไม่เป็นทุกข์ มันจะต่างกันนะ กระบวนการที่เราเห็นทุกข์นะเรียกว่ามรรคทำงาน นะตัว ปัญญาเขาทำงานเขาไปขุดค้น เขาไปสำรอกออกเขาไปสลัดสละละวางออก ของเขาเอง ไม่มีเราเข้าไปทำอะไร นะอย่าให้มีใครต้องเข้าไปทำอะไร ไม่มีใครเจริญมรรคไม่มีใครบรรลุ นะไม่มีใครเป็นพระอรหันต์นะ มีแต่เขาทำหน้าที่ของเขาเองอย่างนั้น เป็นธรรมชาติอย่างนั้นนะ ก็ฝากพวกเราเอาไว้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดเย็นกัน